นางแย่งฉันเสิร์ฟเห็นไหมโดนระเบิดบึ้มออกมาบึ้มสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง New Scarlet Channel นั่นเองค่ะ และวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Cooking Battle กันเองค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน part ที่ หก กันนั่นเองค่ะ และวันนี้เราจะมาเล่นน้องรีล่าหรือว่าน้องน้องชุดสูทหรือไงดีนะ น้องชุดคอสเพย์หรือเปล่า น้องรีล่าก็จะมี skill ที่
Tastes like rainbow.
เกี่ยวกับฟองสบู่หรือฟองตดที่อีฉันชอบเรียกนะคะ แบบว่า คือเมื่อเสิร์ฟอาหารแล้วก็จะทำให้ปล่อยฟองสบู่ออกไปแล้วไปโดนฝ่ายตรงข้าม ก็ฝ่ายตรงข้ามก็จะติด stun นั่นเองค่ะ ไปเจอกันในตัวเกมกันเลย Let's go
Ready? Cook!
มาค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในตัวเกมรอบที่หนึ่งแล้วนะคะ เอาเริ่มเลยหั่นมะเขือเทศก่อนเลยจ้า ตอนนี้ก็อยู่กับน้องคาร์บอยผู้หญิงสาวนั่นเองค่ะ ไอ้มันแย่งฉันเสิร์ฟอีกแล้วหอยไปฝั่งนู้นเลย กระเทยนี่ เอาฉันจะอยู่ฝั่งนี้ อีนี่ไปนู่น เอาระเบิดแน่มึงหม้อ เจอเพื่อนอย่างเงี้ยฉันไม่อยากจะเล่นเลยอ่ะนางแย่งฉันเสิร์ฟเห็นไหมคะ มีคนโดนฟองตดนะจ๊ะ จับมือไปล้างจานแค่นั้นนั่นแหละ ไม่ให้เอาฉันต้องเสิร์ฟนี่หอยหลอด ไม่รู้เรื่องเลย เล่นก็เล่นไม่เป็นเนี่ย สารแหน่ ไปเสไปเส ไปเส เออ เนี่ยที่อย่างเงี้ยก็สารแหน่ฉันเกลียดจริงๆเลย ไปเสิร์ฟเสไปโน่น แพ้เพราะอย่างเงี้ยแหละ หอยหลอด ถ้าไปหันหน้านะหอย แหม จริงๆเลยเจอกันในเกมหน้าค่ะ มาค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในตัวเกมที่สองนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้อง หมาป่านั่นเองจ้า อ่ะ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 ระเบิดพระราชทานอย่าอย่าดันอย่าดัน วายโต๊ะแตกค่ะ ระเบิดพระราชทานระเบิดบึ้มเลยจ้า ก็จะเอาจานมาเสิร์ฟ เอาเอาไว้เสิร์ฟจานให้หน่อยได้ไหมคะ โดนแบนหรอกมึง ไปขี้แตกนะคะ มาแล้วอัวมาแล้ว อะไรระเบิดพระราชทาน เยอะมากค่ะระเบิดเนี่ย เยอะแยะแต่ไม่กลัว อุ้ยฝั่งตรงข้ามโต๊ะแตกหรือเปล่า ระวังเขินนะฝั่งข้ามโต๊ะแตก ไอ้อีหอย ไอ้ระเบิด ระเบิดตูม เออหมาแทะแล้วหนึ่ง จ้าจ้าเข้าไปด้วย วางไว้ ไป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  อ่ะอีระเบิดฟักทองระเบิดพระราชทานนี่มาอีกแล้วเหลืองอ่อย มาบึ้มบึ้มค่ะบึ้มค่ะ หอยนี่ก็แบบโดนแต่ระเบิดเนาะเวรกรรมกับระเบิดแน่ๆเลย หอยปอบ โอ้ยแทะ ไม่เดินไกลอีหอย ไม่ระเบิดออกมา ค่ะมีกระเทยโดนระเบิดบึ้มค่ะเออโดนระเบิดนะคะพระราชทานนะคะ ว้ายเข้าไหม ไม่ทันหรอกจ้ะ อุ้ยทันทัน ไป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 เร็วเร็วเร็ว สามสองหนึ่ง โอเค ดูหน้ากระเทยค่ะไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามมันหน้าเกิน ชนะค่ะไปเจอกันในเกมหน้าเลยค่ะ มาค่ะตอนนี้ก็อยู่ในตัวเกมรอบที่ สามนั่นเองค่ะ มาเริ่มเลยค่ะ no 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 เพราะว่าดิฉันสวย เฮ้ยฉันเสิร์ฟอีกแล้วหอยหลอดเนี่ย วางค่ะวางวาง เอาเอาเอาที่ทอดมาทำไมคะถอย ลูกค้าไม่กินเหล็กนะคะเดี๋ยวฟันหักจ้า สับต่อหน้ามันไปเลยค่ะ อุ้ยนางกินใหญ่เลยอีนี่แอบกินนะคะเนี่ย ไปค่ะ หน้าที่ของใครกันแน่เนี่ย เอาไก่ใส่ไป โอเคค่ะโอเค โอเค โอเคค่ะ หั่นมันฝรั่งจ้ะ เห็นแล้วค่ะกำลังทอดอยู่เห็นไหมเนี่ยเอออย่าให้แม่วีนนะ อย่าให้แม่วีนนะ ไปเอาของตัวเองเถอะ ใส่ไป เอาไม่ไม่ อย่าโป๊ะนะคะเห็นนะคะไม่ อะไรอะไรคะเย่หมูเย่หมูทำอะไรคะ แหม ตดเวอร์ อ้าวไก่สุกแล้วคะถอยเดี๋ยวไหม้ ขอบใจจ้า อะไรอะไร จะมาแย่งเหรอ เหม็นหอย เธออยู่ตรงนู้น ฉันอยู่ตรงนี้ เธอและฉันพบกันสลาย เร็วๆ ทันนะน่ะ ทันทัน ไปอีกจานหนึ่งเลย เร็วเร็ว สู้สู้สู้ค่ะ เอาชนะ เอาชนะเลยนะจ๊ะ ชนะค่ะ เย้ ก็จบไปแล้วกันนะคะ กับเกม Cooking Battle กันนั่นเองค่ะ และวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ New Scarlet นะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ